ที่คุณปู่เรียกมามีเรื่องอะไรเหรอครับ
สินแสหลีได้ทำนายเอาไว้ว่าหลานจะประสบเคราะห์กรรมใหญ่ ก็เลยอยากให้ผูกดวงชะตากับคู่ชะตาเอาไว้
ผมต้องผูกชะตากับใครหรือครับ
สวัสดีครับแฟนๆ M Picture ทุกคนครับผมอาหนูสุรศักดิ์นะครับนักแสดงครับรับบทเป็นคุณตาซึ่งจะมีคู่ตั้งแต่สมัยยังหนุ่มๆนะฮะแล้วก็มีลูกมันเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันมาจากรุ่นตารุ่นพ่อแล้วมาถึงรุ่นลูก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสนุกสนานมากเพราะว่ามันจะมีอะไรให้ลุ้นอยู่ตลอดเวลาเลยบทบาทเนี้ยมันเป็นบทบาทที่เรายังไม่เคยเล่นแล้วเราก็แบบ มันก็น่าลองนะมันได้ท้าทายได้พิสูจน์ตัวเองด้วย
นี่แสงระวี รู้จักกันไว้สิ พวกเธอไม่ติดใจเรื่องที่ทั้งสองเป็นชายเลย
อาหนูก็จะมีภรรยาเป็นคุณหญิงคุณนายเป็นนู่นนี่นั่นเรื่องนี้ก็มีเหมือนกัน ก็มีภรรยาเป็นผู้หญิง แต่มีภรรยาซ้อนอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายอันนี้มันน่าสนใจรู้ว่ามันสนุกอ่ะมันน่าลองอะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ดูนะครับเหตุผลที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยคือว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นภาพยนตร์ที่มีแนวของเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะแปลกเรายังไม่เห็นโมเมนต์ที่มันมีการล้างแค้นแต่ล้างแค้นจากคนที่ตายไปแล้ว
มีบางครั้ง ผมฝันร้าย แต่ผมแน่ใจว่า มันไม่ใช่แค่ฝันร้าย
เราจะได้เห็นภาพใหญ่ๆเสียงที่มัน surround ที่มันเร้าใจแล้วมันดูแล้วมันได้อรรถรสในการชมมากๆอันนี้ควรอย่างยิ่งที่จะต้องมาดูในโรงภาพยนตร์ชมภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวีนะครับไม่ผิดหวังแน่ๆพบกันครับ